เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการ Re topology ว่าทำไมเราถึงต้อง Re topology โมเดลในรูปแบบใดบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นคน ซึ่งคนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ คนหรือ character ที่อยู่นิ่งนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนหรือ character ที่มีแอนิเมชันมีการเคลื่อนไหว ผมยกตัวโมเดลเนี่ยที่ผมปั้นมาจากโปรแกรม Sculptris ตอนปั้นใน Sculptris ดูสวยปั้นสนุกนะครับ ใส่เต็มนะครับ พอเรา Export Model จะเข้าไปทำในกระบวนการอื่นต่อ อย่างเช่นจะทำ Texture นะจะเอาไป render ใน Maya จะเอาไปเตรียมทำ Animation นะ เรา Export Model เป็น โอ บี เจ ปุ๊บ เอาเข้ามาใน Maya Select Model ปุ๊บ เราจะเจอกับลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นทันที คือเส้นเนี่ยมันเยอะจนเราไม่สามารถจะกาง ยู วี หรือว่าจะ rig หรือจะ Paint Weight คือการสั่งให้กระดูกไปคุม Vertex เนี่ย เราจะทำไม่ได้เลยนะครับทำไม่ได้เพราะว่าเส้นเนี่ยมันถี่ยิบซูมเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ยังเลือกมันไม่ได้อยู่ดีนะ คิดง่ายๆว่าเราจะ select loop ของหน้าเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ แทบจะทำไม่ได้เลย เพราะว่าโมเดลมันมาเป็นโมเดลที่ super high นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องมีกระบวนการของการ re-topology นะ โมเดลหัวทางด้านขวาเนี่ยคือโมเดลที่มีความ high res พอประมาณนะ ไม่ได้ถึงกับขนาดโมเดลของผมตรงนี้ แต่ว่าถ้าเรามองดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเรา select loop ไม่ได้เหมือนกัน จะ paint weight ก็ไม่ได้ จะกาง ยู วี ไม่ได้เหมือนกันนะ นอกจากจะหาเครื่องมือในการ auto อาจจะได้นะครับ สามารถที่จะเอาไป render เป็นภาพนิ่งเนี่ยทำได้นะ สามารถที่จะเอาไป auto ยู วี ในบางโปรแกรมทำได้นะ Paint Texture บางโปรแกรมอาจจะทำได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาไปทำแอนิเมชันเคลื่อนไหว หรือกาง ยู วี ดีๆนะ มันจะทำไม่ได้ เพราะ face มันเรียกว่ามัน overload เกินไปนะครับ ในทางการทำงานจริงๆแล้วเนี่ย เราจะรับรู้กันเลยว่าโมเดลที่ถูกปั้นมาจากโปรแกรม ZBrush Sculptris Nomad เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมา re เส้นใหม่ก่อน หรือว่าเราเรียกว่าการ re-topology นะ การสร้าง face ขึ้นมาปรับแต่งสานเส้นแล้วแต่จะเรียกนะ เราจะต้องทำขั้นตอนนี้ใหม่ เราจะทำมันใหม่ให้มันเป็นยังไงนะครับ ในกรณีที่โมเดลเนี่ยจะมีการถูกเอาไปทำแอนิเมชันเนี่ย เราจะทำเส้นใหม่เพื่อให้เราสามารถจะทำการ rig หรือทำการ blend shape ดัดแต่งสีหน้าให้มันมีความสมจริง โดยที่อ้างอิงจากเส้นลายกล้ามเนื้อได้นะ อย่างเช่นในตอนนี้เราจะเห็นว่าเส้นใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาของโมเดลที่เป็นหน้าคนเนี้ยมันค่อนข้างจะเรียบร้อย และเส้นเนี่ยมันวิ่งไปตาม loop ของกล้ามเนื้อที่ใบหน้าเลย ดังนั้นเวลาหน้านี้ถูกเอาไปดัดเป็น blend shape เนี่ย มันจะสามารถที่จะแสดง shape ที่มีความเป็นธรรมชาติได้นะครับ เราลองไปดูกันนะครับ เราลองดูภาพนี้กันนะครับ สังเกตเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะ อันนี้เป็นเส้นที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดมาจากกระบวนการอะไร แต่ว่าเราจะเห็นการเรียงตัวของ face ที่เป็นลักษณะตรงๆลงมานะครับ face ที่มีการเรียงตัวแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เราจะดัดมันไปเป็นอะไรแทบจะไม่ได้เลย มันจะไม่ smooth นะครับ ส่วน face ที่อยู่ทางด้านขวาคือ face ที่ควรจะเป็นคือวิ่งตามลายกล้ามเนื้อที่ควรจะเป็นนะ ไปดูกันต่อ ไปดูกันอีกนะครับ ไม่ว่า face นั้นนะครับ จะเป็น low poly ที่ถูกจะใช้ในเกมนะครับ หรือว่า face นั้นเนี่ยจะถูก smooth เพื่อให้ไปใช้ในการทำแอนิเมชันมันจำเป็นจะต้องมีการเรียงตัวนะ หรือมีการเรียง topology ที่ดีนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการทำ topology ที่ดี หรือการสานเส้นให้มันวิ่งตามลายกล้ามเนื้อ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นและควรที่จะฝึกนะครับ เราลองไปดูกันอีกนะครับสำหรับภาพนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ search หาคำว่า face topology หรือว่า ทรี ดี face topology เนี่ย เราจะเจอภาพลักษณะนี้เต็มไปหมดนะ ภาพลักษณะนี้มันเป็นตัวที่จะทำขึ้นมาให้เราเห็นกล้ามเนื้อในแต่ละส่วนที่จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ เริ่มจากรอบตา ไปที่ eyebrow หรือว่าคิ้ว ไปที่ forehead นะครับ หน้าผาก ไปที่ nose จมูก cheek แก้ม ไปที่ริมฝีปาก lips นะครับ หรือว่าไปที่ปากทั้งหมดนะครับ ที่เป็นลักษณะของเส้นสีม่วงไล่ลงมาเป็นชมพูไล่ลงมาเป็นน้ำเงิน คือลักษณะของกล้ามเนื้อบริเวณนี้จะคุมเรื่องของการแสดงท่าทางหรือว่าแสดงอารมณ์ของปากนะครับ ถ้าเกิดเรามีเส้นพื้นฐานที่วิ่งเป็นลูปลักษณะนี้นะ อาจจะโลกว่านี้สักนิดนึงก็ได้นะครับ มันจะทำให้โมเดลของเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปดัด blend shape แสดงเป็นท่าทางต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ topology เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะในส่วนหน้าอย่างเดียวนะ มันมี topology ของตัวด้วยนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนนะครับ เป็น good นะฮะ body topology นะฮะ มาดูกัน เรามาลองสังเกต เอาเป็นโมเดลผู้หญิงแล้วกันนะฮะ เราลองสังเกตเส้นนะครับที่มีการสานกันนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้แอนิเมชันนั้นสามารถที่จะเคลื่อนที่ในแบบที่ควรจะเป็น เราจำเป็นที่จะต้องมาศึกษาเรื่องของการเรียงเส้นในแต่ละส่วน เพื่อที่จะให้ output เนี่ยสามารถจะแสดงหรือเคลื่อนที่ในแบบที่มีความสวยงามและควรจะเป็นนะ ลองมาดูภาพนี้กันนะครับ เส้นที่มากมายตรงนี้มันคืออะไร มันก็คือการมาวิเคราะห์ว่า face เนี่ยมันควรจะวิ่งไปทางไหน face ไหนควรเชื่อมกับอะไรนะครับ เพื่อที่จะให้จอยเนี่ยมันมาคุมโมเดลของเราเนี่ย แล้วเวลามีการดัดจอยหรือเราเรียกว่าการ deform เนี่ย มันมี shape ที่สวยงามและสมจริงนะครับ เรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการศึกษานะ การเขียนหรือการ Re topology ในครั้งแรก ๆ ที่เราทำเนี่ย มันจะยังไม่ perfect หรอก มันจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไป แล้วก็มันจะเริ่มจากไม่ซับซ้อนนะไปจนถึงมีความซับซ้อนนะ ในการเริ่มต้นตอนแรกเนี่ย การ Re topology เนี่ยก็คือทำเพื่อให้โมเดลมี face ที่ดีขึ้น มี face ที่เชื่อมโยงกัน แล้วก็ไม่ได้มีเส้นที่เยอะมากจนเกินไปนะ ผมมองว่าการเริ่มแบบนี้ก็พอได้อยู่ face เป็น สี่ นะครับ แล้วก็มีการตัด loop ที่มีความสวยงามและแบ่งแยกไปตาม part ของชิ้นนั้นๆ เช่นถ้าเราไปดู body ตรงนี้นะครับ บริเวณแขนนะครับ shoulder หัวไหล่เนี่ยมีการตัดแยกกับตัวนะเพราะว่าการเคลื่อนที่ของมันแยกกับตัวนะครับ ดังนั้นพอใช้ได้แล้วนะครับสำหรับการแยกแขนแบบนี้ เราลองมาดูที่ขา ขาเนี่ยจะต้องมีเส้นตัดที่แยกออกจากตัวนะในส่วนของ torso ในส่วนตรงนี้นะครับ กับในส่วนของ leg ที่มีการแยกกันโดยที่มีเส้นตัด อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ มันจะต้องมีเส้นตัดที่เกิดขึ้นบริเวณแขนนะครับ แขนก็คือตรงนี้นะครับ บริเวณข้อศอกตรงนี้มันจะต้องมีเส้นหนึ่งเป็นเส้นตัดนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าแขนท่อนบนแยกกับแขนท่อนล่างนะครับ ถ้าเราไปดูที่นิ้วบ้าง นิ้วก็จะต้องมีเส้นที่จะตัดข้อนิ้วเนี่ยออกเป็นแต่ละข้อนะฮะ เราลองสังเกตครับ เส้นมันจะวิ่งสังเกตเส้นที่เป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะอยู่ตามบริเวณข้อที่จะมีการงอนะครับ บริเวณกลางมือนะครับ จะต้องมีการงอ บริเวณของ thumb นะครับ ก็คือนิ้วโป้งนะครับ มันจะมีบริเวณของเนื้อในส่วนสีเขียวที่จะต้องมีการงอโยกไปโยกมา ดังนั้นการดีไซน์เส้น topology สำหรับแอนิเมชันก็คือมันจะดีไซน์ตามการเคลื่อนที่นะครับ ลองดูอันนี้จะเห็น topology ที่มีความซับซ้อนนะ ถ้าเกิดเริ่มมาเลยเราไปดูแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอันนี้มันซับซ้อน มันอาจจะดีหรือมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ อย่างเช่นบริเวณนมเนี่ยผมว่าดีนะ ตรงนี้ดีตัดเส้นตามลายกล้ามเนื้อ แต่ดูบริเวณแขนนะครับ แขนเนี่ยเส้นเนี่ยไม่ได้เป็นเส้นที่ตรงลงมานะ โมเดลเนี่ยอยู่ใน T-pose เส้นมีการเฉียงออกแบบนี้ เราต้องคิดถึงการเคลื่อนที่นะ เดี๋ยว character นี้มีการงอแขนลง จอยที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย เราจะมีการ paint weight ให้ไปคุม vertex ที่เอียงอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะดีไหมนะฮะ มันจะมีประเด็นตรงนี้ด้วย บางครั้งตัวจะมีการเคลื่อนที่นะ มาดูเส้นที่บริเวณตรงสะดือตรงนี้นะ เส้นที่ขีดคั่นกลางตรงนี้ค่อนข้างตรง ดังนั้นเวลาเรามีจอยเรา paint weight เข้าไปตรงนี้ จอยอันนั้นเนี่ยมันจะทำงานได้ดีนะครับ แต่ในบางบริเวณที่มันเริ่มมีความซับซ้อนนะ มาลองมาดูตรงบริเวณตัวในส่วนบนเนี่ยใต้ราวนมเนี่ย ตรงนี้มีความซับซ้อนมากเลย มีความเอียงนะครับ ตรงนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะทำงานได้ดีไหมนะครับ ถ้ามันจะค่อนข้างมีเส้นตรงตัดบริเวณกลางตัวเนี่ยมันจะทำงานได้ดีกว่า เรามาดูตรงนี้นะ ดูตัวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ เราดูจากด้านข้าง เส้นตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้มีปัญหาแน่นะครับ เพราะมีเส้นตัดที่เหมือนจะตรงมาจากด้านหลังแล้วเส้นมันทะแยงออกไปด้านหน้า นะครับ แบบนี้เราจะไปรู้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีเนี่ยตอนที่เราเริ่ม paint weight แล้วนะครับ ลองไปดูตัวที่เป็นลักษณะ แบบอื่นบ้างอ่ะลองดูตัวตรงนี้นะ เราจะเห็นว่าตัวตรงนี้ บริเวณ torso เนี่ยตรงนี้นะฮะมันมีเส้นที่ต่างจากเมื่อกี้นะลักษณะของเส้นมันจะมีการตัดตรงมากขึ้น มีการโค้งบ้างไปตาม shape แต่ว่า มันจะดูออกว่ามันแบ่งเป็น layer เป็นชั้นๆเป็นชั้นๆเส้นลักษณะตัวนี้จะ deform ได้ดีกว่าอันเมื่อกี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราทำการ Re topology ได้แล้วเนี่ยเราจะเอา detail เนี่ยกลับมาได้ยังไงนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เราจะใช้ normal map หรือ displacement map ซึ่งเป็นวิธีการที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับการใช้งาน ZBrush ร่วมกับ Maya นะหรือจะเป็น Nomad หรือจะเป็น Forger หรือจะเป็น Sculptris ก็แล้วแต่นะมันจะมีกระบวนการในการ transfer ข้อมูลที่เป็น High Res มาที่ Low Res โดยการสร้างเป็น texture map มานะครับ เราจะต้องกาง ยู วี และเราจะต้องมีตัวโมเดล base ที่ทำการ Re topology แล้วเราจะสามารถ transfer ข้อมูลที่เป็น High Res มาได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าโมเดลนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นโมเดลที่เคลื่อนไหวล่ะนะครับ มันจะมี topology เป็นยังไงนะอ่ะ ลองมาดูกัน ว่าสำหรับโมเดลที่เป็น prop นะครับ มันจะต้องมี topology ด้วยไหม โมเดลที่อยู่ทางด้านซ้ายนะ เป็นแบบ high res เส้นเยอะมากๆเลย rig ไม่ได้แน่นอนแบบนี้นะครับ ถ้าจะ rig ได้เส้นต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย โมเดลมี shape ที่ไม่ได้ผิดเพี้ยน แล้วก็มีเส้นที่ไม่มากจนเกินไปนะโมเดลที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยถือว่า perfect เลย เพราะว่า เส้นน้อย rig ได้กาง ยู วี ง่าย select loop ง่ายนะครับ แล้วก็ยังได้ shape อยู่นะครับ ลองไปดูโมเดลพวกสำหรับเกมกันบ้างนะครับ เรามาดูตรงนี้เลยครับ ภาพกลางเนี่ย output เนี่ยถือว่าสวยงามมากนะครับ map ที่เป็น normal map ทำงานได้ดีนะ มองจากทางภาพขวานะครับ ภาพซ้ายแสดงเส้น topology นะ เส้นน้อยคง shape ได้เรียบร้อย select เลือกง่ายนะครับ prop สำหรับเกมต้องแบบนี้นะ แบบนี้ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ ถ้าเป็นโมเดล prop ที่มีความละเอียดขึ้นมาล่ะนะเส้นควรจะเป็นยังไงนะ นี่คือเส้นของโมเดลที่เป็นโมเดล pure ๆเลยนะฮะ ไม่ได้มีการใช้ normal map หรือ displacement ก็มาช่วย เส้นมีความเรียบร้อยนะฮะทำให้โมเดลเนี่ยได้รูปในแบบที่ควรจะเป็น การทำโมเดล prop เนี่ยเราจะต้องคิดก่อนว่า prop นั้นเนี่ยจะมีแอนิเมชันไหม ถ้ามีเนี่ยเราต้องไปดูว่าการเขียนเส้น topology เนี่ยรองรับที่เราจะสร้างจอยมา แล้วมีการ paint weight ให้จอยคุมในส่วนนั้นไหมนะครับ เวลาที่เรามีการ animate joint เนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ที่สวยงามไหมนะ พวกนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดเวลาที่เราจะทำการเขียน topology นะครับ เราลองไปดูโมเดลที่เป็นแนว hard surface บ้างนะ เป็นพวกของแข็งนะครับ โมเดลพวกนี้มันไม่ได้ต้องคำนึงถึงการเคลื่อนที่นะ เพราะมันเป็นของแข็ง สิ่งที่จะต้องคำนึงคือจะต้องมีการประหยัด face นะ face ควรจะมีเท่าที่ shape นั้นจะคงอยู่ได้ ไม่ได้จำเป็นจะต้อง high ที่สุดนะ แต่จะต้องมีจำนวนเส้นที่พอดีนะ ถ้าใครอยากหาดู face ที่เป็นโมเดล hard surface ที่สวยๆเนี่ย ลองไปดูพวกตามนี้นะฮะ Kit Bash Model เขาจะเป็นคนที่ทำโมเดล hard surface เก่งมาก แล้วก็จะมีโมเดลขายเยอะแยะมากมายนะ เขาตัดเส้นได้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เราลองไปดูกัน นี่คือหน้าตาของโมเดลที่เป็น hard surface นะครับของ Kitbash นะครับ คือโมเดลเนี่ยมันมีความละเอียดนะครับ ลองไปดูผลลัพธ์เวลา render เนี่ยสวยงามนะครับ เหมือนจริงนะครับ เส้นจะเยอะในบริเวณที่ควรจะเยอะ เช่นขอบมุมที่มีdetail ความมน มามาสังเกตจากโมเดลพวกนี้นะ ภาพ render เนี่ยก็คือโมเดลที่เนียนมากนะครับ เป็นโมเดล hard surface ที่ใช้งานได้ดีสุดๆนะครับ พอเราไปดูเส้นสังเกตนะครับ เส้นไม่ได้เยอะนะฮะ เส้นจะมีพอดีที่มันควรจะมีนะ สังเกตง่ายๆ อย่างเช่นบริเวณโมเดลที่เป็นไฮดรอลิกเป็นโช้คเนี่ย เส้นบริเวณที่โมเดลเป็นลักษณะ cylinder ทรงกระบอกเนี่ยยาวไปเนี่ย เส้นเนี่ยเขาไม่ได้มีเยอะเลยนะครับ มันมีเท่าที่มันควรจะมีนะครับ เรียกว่าคนที่ทำโมเดลที่ดีได้เนี่ย เขาจะมีการใช้เส้น topology เนี่ยในแบบที่พอดีนะ บางจุดไม่จำเป็นต้องมีเส้น เขาอาจจะลบเส้นบางเส้นทิ้งไปเลยนะครับ เพื่อให้โมเดลเบาที่สุด เพราะว่าเวลาที่เราจะทำ scene ที่มันดีๆเนี่ย มันจะมีโมเดลเข้ามาร่วมด้วยเยอะนะครับ เวลาที่เราทำงานกับโมเดลปริมาณมาก สิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะทำงานได้อลังกว่ากันเนี่ย มันคือใครประหยัดเส้นได้มากกว่ากัน อันนี้ก็จะเป็นเคสตัวอย่างว่าถ้าเป็น hard surface ไม่ต้องคำนึงถึงจุดที่มีการเคลื่อนที่ แต่ว่าต้องคำนึงถึงความพอเหมาะพอดี ส่วนถ้าเราอยากรู้ว่า topology แบบไหน มันจะดีที่สุด ผมว่าต้องหาข้อมูลจากใน Google ค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้ไป เพราะว่ามันมีทั้งแนวคิดแบบเก่าและใหม่นะสลับกันไป บางครั้งการตัดเส้นในแบบสมัยก่อนเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ ลองสังเกตจากเส้นของชาวบ้านเยอะๆนะครับ แล้วเราจะได้ไอเดีย ลองเอาไปทดลองใช้ดูนะครับ ว่าแบบไหนที่จะ ทำแล้วได้ผลลัพธ์ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะงานแอนิเมชันนะครับ มันจะมีเทคนิคเยอะแยะมากมายในบริเวณข้อต่อที่เราจะตัดได้นะครับ เราลองไปหาดูเพิ่มกันสักนิดนะฮะ Animation Model Topo พยายามลองดูจากภาพพวกนี้บ่อยๆ โดยเฉพาะ บางทีถ้าเราเห็นโมเดลที่มันอยู่ในแอนิเมชันที่เราอาจจะเคยดูแอนิเมชันนั้นแล้วแอนิเมชันเขามีความสวยงามหรือ animate ดีๆเนี่ย การที่เราได้เห็นเส้นของเขาเนี่ยถือว่าดีมาก เพราะว่าความลับของ การเคลื่อนที่ที่สวยงามนั้นก็อยู่ในการเรียงตัวของ topology เนี่ยแหละนะครับ ลองดู topology ของมือเป็นต้นนะครับ มีการแบ่งเส้นในบริเวณข้อที่มีการงอได้นะ สังเกตเส้นบริเวณ ด้านบนนิ้วนะ เขาจะตัดแบบหนึ่งนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเส้นเดียว แต่ด้านบนเนี่ย เขาจะมีลักษณะการรวมเส้นเป็น face สามนะครับ แล้วก็เปิดด้านบนเพื่อทำให้การงอลงมาเนี่ย มันมีความสวยงามนะ พวกนี้มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเราต้องเรียกว่าหาข้อมูลดูเยอะๆนะครับ แล้วบางทีเราจะได้ไอเดียดีๆ เอามาใช้นะครับ โดยมากจะเป็นบริเวณที่เป็นข้อพับนะครับสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่อง topology แล้วก็ไม่รู้ว่า โมเดลของตัวเองเนี่ยมันควรจะตัดเส้นอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟังคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยพอที่จะได้เป็นไอเดียเนี่ยก็ลองใช้ในสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเอาไปใช้กับงานของตัวเองได้เลยนะครับ